สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็โชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งเราก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สามถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ Seven of Pentacles Four of Wands เป็นไพ่ The World ในเอ่อ ไพ่ King ถือดาบนะครับ King ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ The High Priestess ไพ่ The Moon แล้วก็เป็นไพ่สามดาบอิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายคือเก้าดาบอิทธิพลใต้สำรับ Four of Swords เกิดขึ้นไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ตัวตนก็ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นอะไรที่เหมือนกับเราอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยอีกสักนิดหนึ่งแล้วผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับมันกำลังจะเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีเนาะมันแปลว่าเรากำลังเหมือนเราปลูกพืชนะครับปลูก พืชผักสวนครัวหรือปลูกต้นไม้มันกำลังจะมีดอกมีผลให้กับตัวคุณเก็บเกี่ยวผลผลิตตรงนั้นแล้วมันแปลว่าเรากำลังรอสิ่งไหนที่มีการเจริญเติบโตพัฒนารอดอกรอผลเนี่ยมันกำลังจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเช่นใครที่ไปยื่นสินทรัพย์ธนาคารที่อยากจะกู้เงินมาผ่อนบทผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับหรือซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินตรงนั้นใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงของตัวคุณเองหรือรอคอยผลงานที่เราทำไปแล้วนะครับหรือรอผลการสอบอะไรแบบนี้หรือรอเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันอะไรใดๆแปลว่าเรากำลังจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งเหล่านั้นแล้วในอีกไม่ช้านี้ในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภามีโอกาสที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับหรืออาจจะได้งานใหม่ก็ได้แล้วแต่บุคคลว่าคุณกำลังรอคอยสิ่งใดมักจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาให้กับตัวคุณได้มีความรู้สึกที่ดีมากขึ้นเช่นกันนะครับแต่ว่าบางคนนะครับในระยะของการอดทนการรอคอยเนี่ยบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่แบบมีความเนกาทีฟบ้างมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจบ้างมีความรู้สึกที่อาจจะยังดูเหมือนแบบเหมือนรอไปแล้วก็ไม่มั่นใจไม่เชื่อ ไม่เชื่อมั่นกับความรู้สึกในบางครั้งก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะมันอาจจะเป็น negative ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเอง ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำเนาะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นอนาคตเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งไหนถูกไหม เราก็อาจจะมีความรู้สึกที่ยังยึดติดอยู่เรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆที่ยังดูเหมือนแบบยังไม่สามารถที่จะ confirm หรือยังไม่สามารถที่จะใจนิ่งได้ว่าโอเคมันจะต้องเป็นแบบนั้นในทิศทางที่ดี มันก็เลยอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างอาจจะดูวิตกกังวลเล็กน้อยเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีธนูกันบ้าง การงานของคุณขึ้นไพ่ใบนี้นะครับ เป็นไพ่ใบเดียวคือสี่ไม้สี่ไม้ในที่นี้หมายถึงการเจริญเติบโตการพัฒนาในเรื่องของการงานที่ดี เพราะว่าอาจจะมีโอกาสของความมั่นคงในเรื่องการงาน หรือมีโอกาสที่จะมีการแบบเขาเรียกว่าเหมือนเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หรือเติบโตในสายงานของคุณ มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นมากขึ้น ในเรื่องของการทำงานนะครับ ได้รับการยอมรับ ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมแบบเนี้ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีไพ่สี่ไม้มา สี่ไม้เนี่ยหมายถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานที่มั่นคงและก็ดีนะครับ หรือใครที่กำลังรอคอยนะครับ ในเรื่องของการงานที่จะ มีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมันก็จะโอเคแหละการงานก็จะดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมากขึ้น หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของ ตำแหน่ง หรืออาจจะรอคอยในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานก็มีโอกาสได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นแหละ เพราะว่าเรากำลังอดทนรอคอยในสิ่งที่เรากำลังทำแล้ว ถูกไหมครับ มันกำลังจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดี ก็พยายามอดทนตั้งใจทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะมีความสำเร็จมากขึ้น บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการทำงานนะครับ บางคนอาจจะไปทำงาน ไปสอบ ไปสัมภาษณ์ หรือไปทำอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสสำเร็จได้จากไพ่ The World มาด้วย หรือบางคนอาจจะทำงานร่วมกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะแบบทิ้งถิ่นฐาน โดยการที่อยากจะมีการปรับโยกย้ายนะครับ ไปอยู่ในต่างประเทศ บางคนอาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะได้ไปทำงานต่างจังหวัดก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะ The World หมายถึงการเปลี่ยนแปลง หมายถึงการละทิ้ง แล้วก็ไปทำงานในสิ่งที่ดีกว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ อยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะทำงานอะไรเนาะ แต่ละคนทำงานไม่เหมือนกัน ถึงแม้คุณจะเกิดราศี ธนู ลัคนาธนูเหมือนกัน แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนทำงานเหมือนกันหมดถูกไหม ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงไปทำงานที่อื่นได้ หรือไปทำงานที่ต่างถิ่นแดนไกลก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน หรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปทำงานก็ได้นะครับ แต่เป็นการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคกันบ้าง เพราะว่าไพ่เนี่ยมันมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาบ้างในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีไพ่ The Moon The Moon เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเราอาจจะค่อนข้างวิตกกังวลเครียดนิดนึงในเรื่องของปัญหานะครับ หรือบางทีอาจจะถูกทรยศถูกหักหลังได้ The Moon เนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณที่คุณอาจจะรับรู้ว่ามีใครทำอะไรลับหลังกับตัวคุณ มีไพ่ใบนี้นะครับ สามดาบและ The Moon เข้ามา มันแปลว่าความรู้สึกที่เราอาจจะดูเหมือน เอ่อ ไม่ได้ดังใจ มีความรู้สึกเหมือนเขามีนอกมีในทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับตัวเราแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูแบบวิตกกังวลเครียดนะครับ เก้าดาบเนี่ยแปลว่าแบบขนาดนอนก็ฝันร้ายอีกาเนี่ยนะครับที่เกาะอยู่บนดาบ ดาบมันคืออุปสรรค มันหมายถึงปัญหา แต่ว่าอีกาหมายถึงความโชคร้าย หมายถึงอะไรที่มันเป็นฝันร้ายนะครับ ที่รบกวนตัวคุณเองอยู่นะครับ ที่คุณยังคิดไม่ตกนะครับ หรือคิดไม่ออกบอกไม่ถูก แล้วก็ค่อนข้างจมอยู่ในภาวะอารมณ์ ความรู้สึกที่ผิดหวัง มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น ถ้าเป็นลักษณะของงานประจำก็อาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีคนแบบใส่ร้ายเรา หรืออาจจะแบบทำอะไรที่ไม่ดีกับตัวคุณ ก็อย่าไว้ใจคนอื่นง่ายเกินไป ก็พยายามสอดส่องและดูแลด้วยนะครับ อย่าไว้ใจคนอื่นง่ายเกินไป อย่า อ่า เขาเรียกว่ายอมคนอื่นมากเกินไป ลองดูแบบเหตุการณ์รอบตัวให้ดีนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคได้บ้างนะครับ แต่ในเรื่องของศักยภาพและการทำงานของคุณยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความ สำเร็จนะครับ แบบนี้แต่มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของบุคคลนะครับ ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลงทุนต้องระมัดระวังการลงทุนบางทีเนี่ยเรามีพันธมิตรมีหุ้นส่วนเนี่ยนะครับ อาจจะแบบมีปัญหากับหุ้นส่วนได้ หรืออาจจะมีความแบบทรยศนะครับ หักหลังได้ไว้ใจคนผิดได้แบบนี้เป็นต้น และใครมาชวนลงทุนเนี่ยนะครับ เออไปลงทุนตรงนั้นกันไหมไปลงทุนตรงนี้กันไหมได้รับผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้น อันนี้อย่าเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าใครมีคนมาชวนลงทุน เพราะคุณอาจจะมีการถูกหลอกถูกโกงได้ อาจจะเป็นเพียงแค่แชร์ลูกโซ่แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่ง โลภ เพราะว่าเขาอาจจะเอาผลตอบแทนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาล่อคุณนะ เออ สมมติคุณลงไปล้านหนึ่งคุณได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้เป็นแสนเลยนะ เออ แป๊บเดียวนะครับ อันนี้มันก็เหมือนหาเงินทางลัดอะ จริงๆมันก็อาจจะเป็นแชร์แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นอย่าเสียรู้ให้กับคนแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบมีคนแบบโพสต์ลิงก์มาให้อะไรเงี้ย ทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง อ่า Instagram ต่างๆ อย่าไปกดลิงก์เด็ดขาด และอย่าไปกรอกข้อมูลใดๆให้กับบุคคลเหล่านั้นนะครับ บางคนอาจจะเป็นมิจฉาชีพ เป็นสแกมเมอร์ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ fishing นะครับอืมเขาต้องการที่จะตก ตัวคุณน่ะนะครับบางทีเราอาจจะเสียรู้คนอื่นได้อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วมันจะทำให้ตัวคุณมาวิตกกังวลภายหลังนะครับต้องมาแก้ไขภายหลังดังนั้นเนี่ยคุณต้องทันเกมคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็พยายามถ้าสามดาบบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดหวังบางทีคุณอย่าคาดหวังจนเกินไปพยายามเรียนรู้ปรับรูปแบบกับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวคุณด้วยนะครับในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของภาวะการงานที่อาจจะดูเหนื่อยนิดหน่อยนะครับแต่มันมีโอกาสประสบความสำเร็จแหละเพราะว่าคิงถือดาบขึ้นมาบางทีเราอาจจะมีปัญหาที่ต้องจัดการต้องแก้ไขกับในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของการงานนิดนึงเนาะเพราะคิงถือดาบเนี่ยมีภาระค่อนข้างเยอะหน่อยกับการที่ต้องแบกรับในเรื่องของการงานโดยเฉพาะการบริหารเรื่องบุคคลนะครับเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของเจ้านายได้บ้างบางคนก็มีปัญหาเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหาในเรื่องของลูกน้องบริวารแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างเครียดแล้วก็กดดัน คุณอาจจะต้องพยายามดูแลตัวเองนิดนึงในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะครับเพราะเรามีไพ่เดอะมูนมาเก้าดาบมาอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับอาจจะมีการล้มเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะมีไพ่สี่ดาบ สี่ดาบเนี่ยชาวราศีธนูอาจจะมีการพักงานนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวพุธเนี่ยคือดาวการงานเนี่ยโคจรพักองศาด้วยอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบมีการงานที่ติดขัดและสะดุดไปอาจจะดูนิ่งไปเงียบไปในชั่วครั้งชั่วคราวดูไม่เป็นใจหรือบางคนอาจจะต้องลาพักเลยเพราะว่าอาจจะมีความเครียดนะครับหรือมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาในเรื่องของความเครียดนะครับกดดันแบบนี้อาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างป่วยได้อันนี้ต้องดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะครับพยายามเปิดรับเรียนรู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess เนี่ยแปลว่าเราต้องรู้จักฉลาดคิดฉลาดทำนะครับแล้วก็มีแผนการเล็กน้อยแต่อย่ามีแผนการมากเกินไปนะครับมีแผนการบ้างในการรับมือบางทีเราก็ต้องมีกลยุทธ์บ้างแล้วคุณจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์เพราะ The World หมายถึงการเคลียร์ปัญหาหมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่นั่นเองดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาในสิ่งที่มันทุกข์ใจวิตกกังวลแล้วก็ต้านรับด้วยการที่เราจะมีศักยภาพของการทำงานประสบความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่อีกหนึ่งไพ่นะครับก็คือไพ่สามถ้วยสามถ้วยเนี่ยพยายามหาความสุขใส่ตัวเองมากๆนิดนึงเนาะบางคนอาจจะเดินทางไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปอะไรแบบนี้นะครับไปเที่ยวต่างประเทศสามถ้วยหมายถึงการเที่ยวการเปิดหูเปิดตาการออกสังคมส่วนไพ่ The World คือการเที่ยวรอบโลกอะแล้วแต่เราจะไปประเทศอะไรหรือไปต่างจังหวัดก็ได้ไม่ได้แปลว่าต้องไปต่างประเทศเท่านั้นมันแปลว่าเราอาจจะไปต่างจังหวัดไกลๆนิดนึงนะครับพยายามแบบรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้างเพราะบางทีคุณก็วิตกกังวลมากเกินไป ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเจริญเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานดีอยู่แล้ว แค่เราอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนกับในเรื่องของบุคคลเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยพยายามผ่อนคลายตัวเองให้มากๆ relax ให้มากๆกับการมี การเปิดมุมมองการไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้มันจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างผ่อนคลาย แล้วทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบ เหมือนแบบชาร์จพลังงานอะนะครับ แล้วเราก็มีพลังงานที่เต็มเปี่ยม แล้วก็กลับมาต่อสู้กับในเรื่องของการงานอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยภาพรวมยังสามารถผ่านไปได้นะครับ แค่อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับชาวธนู การเงินขึ้นมาสองใบ อย่างที่บอกว่าใครกำลังรอเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกัน หรือว่าเงินเวนคืนแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีคิงถือเหรียญขึ้นมา การบริหารการจัดการเรื่องการเงินค่อนข้าง advance พอสมควรเลย แปลว่าชาวราศีธนูมีการเงินที่ยังมั่งคั่งอยู่นะครับ มีโอกาสจะได้การเงินนะครับ รอเงินจะได้เงิน หรือมีการเงินที่ต่อยอดผลผลิตการเงินได้ประสบความสำเร็จอู้ฟู่ได้มากพอสมควรเลยทีเดียว คิงถือเหรียญคือ advance สุดแล้วในเรื่องการเงิน แปลว่าการเงินของคุณเนี่ยตั้งเป้าไว้ในช่วงของ เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ตามเป้าพอสมควรแบบนี้เป็นต้นเนาะ เพราะว่าการที่เราอดทนรอคอยเนี่ยคุณจะได้รับผลตอบรับผลตอบแทนในสิ่งที่ดี การเงินค่อนข้างโอเคดีเลยนะครับ ก็ไม่อยากพูดเยอะแหละ เพราะว่าการเงินมันก็ค่อนข้างดีแล้วแหละ ก็นำไปจัดสรรดีๆนะครับ หรือทำ money management ก็จะทำให้ตัวคุณสามารถวางแผนบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ประสบความสำเร็จนะครับ ตอนมันมีก็มีแต่ตอนมันไม่มีก็ต้อง save เงินนะครับ ก็ต้องพยายามทำ money management นิดนึงเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวธนูกัน ไพ่ใบแรกคือราชินีถือถ้วย แล้วก็เป็นเก้าถ้วยนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือหกดาบ ไพ่บอกว่านะครับคุณอาจจะมีความผ่อนคลาย มีความรู้สึกรีแลกซ์แล้วก็มีความรู้สึกปล่อยวางได้มากขึ้นหกดาบแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังวิตกกังวลกำลังมีปัญหากำลังต่อสู้กำลังวิตกกังวลต่างๆกำลังจะเยียวยาประสบความสำเร็จได้ คุณเพียงแต่มองโลกในแง่ดีนะครับเก้าถ้วยแปลว่าเยียวยาตัวเองอยู่กับตัวเอง แล้วก็พยายามรักตัวเองมากๆ แล้วตัวคุณจะมี พลังงานที่ดีกับการปล่อยวางนะครับ หรือการสิ้นสุดการเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นเนาะเพราะว่าเหมือนกับ คนนี้กำลังพายเรือส่งสองแม่ลูกที่กำลังวิตกกังวลมันมีดาบแปลว่าอุปสรรค ถ้าขึ้นถึงฝั่งทุกอย่างก็สำเร็จหมดแล้ว แปลว่าเรากำลังใกล้เข้าสู่ฝั่งแล้วนะ ถ้าเกิดคุณพอใจในสิ่งที่มีอยู่กับปัจจุบันนะครับ แล้วโฟกัสอนาคต แล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังอย่างเต็มเปี่ยมเลย มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากราชินีถือถ้วยคือเพศหญิงนะครับ มีโอกาสที่จะได้เพศหญิงคอยสนับสนุน แล้วก็ดูแล take care กับตัวคุณ พยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วตัวคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูด แล้วทำให้มีบุคคลอื่นคอยช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนที่ดี ส่วนใครที่ต้องการซื้อลาภลอยก็มีโอกาสถูกรางวัลอยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนมากจะมาจากอสังหาริมทรัพย์ และก็มาจากในเรื่องของการทำงานเป็นหลักเนาะ ส่วนเรื่องของโชคลาภอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็เสี่ยงแต่พอดี ช่องนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนเนาะ แต่แค่มาพยากรณ์ว่าการลงทุนอาจจะยังได้รับผลตอบแทนไม่มากเท่าที่ควร แต่ก็ยังพอมีโอกาสมีข่าวดี เพราะว่าราชินีถือถ้วยและเก้าถ้วยหมายถึงมีข่าวดีบ้างนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ